เตรียมพร้อมก่อนอัปเดตใน episode ที่ หกสิบเก้า part สอง ครับ ล่าสุดเมื่อไม่นานนี้ครับ ทางคุณเทเลติกได้เปิดเผยเนื้อหาสำหรับการอัปเดตใหม่ที่จะมาถึงเร็วๆนี้ เป็นการอัปเดตแบบต่อเนื่องใน episode ที่ หกสิบเก้า part หนึ่ง เลยนะครับ แต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าอัปเดตใน episode ที่ หกสิบเก้า part สอง นี้ไม่ใช่อัปเดตใหญ่เหมือนกับอัปเดตใน episode ที่ หกสิบเก้า part หนึ่ง ที่เราเล่นกันอยู่นี้นะครับผมแต่ก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่น่าสนใจมากๆนะครับและผมได้สรุปเรียบเรียงมาให้กับเพื่อนๆในคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับผมเรามาดูจาก unit ตัวแรกก่อนเลยนะครับที่จะถูกอัปเดตเข้ามาในอัปเดตที่ หกสิบเก้า part สอง นั่นก็คือ Speaker Repair Drone ครับ unit ตัวนี้มีความสามารถคล้ายคลึงกันกับเจ้า Camera Repair Drone นะครับผมจะถูกอัปเดตเข้ามาในรูปแบบของ support นะครับก็ตามเนื้อเรื่อง Skibidi เลยนะครับเพื่อนๆเราจะสังเกตเห็นได้ชัดเจนนะครับว่าในคลิปวิดีโอเนี่ยจะมีเจ้า Speaker มา support ไททันนะครับผมมาช่วยซ่อมนั่นเองครับผู้พัฒนาก็จะอัปเดตเข้ามาในรูปแบบของ support เหมือนกันนะครับผมในเกม Toilet Tower Defense ไม่แน่ใจนะครับว่ามาแล้วเนี่ยจะมาในรูปแบบเป็นระดับอะไรเพื่อนๆ จะมาในรูปแบบระดับ Exclusive ไหมแต่คิดว่าไม่น่าใช่ครับ เพราะว่า Exclusive เนี่ยเขามี Camera Repair Drone อยู่แล้วนะครับผมถ้ามาในรูปแบบของ Exclusive เนี่ย Camera Repair Drone จะต้องถูกนำออกไปนะครับเพราะณปัจจุบันเรามาไล่เรียงกันนะ ว่า unit ที่ถูกอัปเดตเข้ามาที่เพื่อนๆเห็น สี่ ตัวที่เหลือเนี่ยที่ไม่ใช่ Camera Repair Drone นะครับเป็น unit ตัวใหม่หมดเลย อันนี้ก็น่าสนใจนะครับผมมันเป็นเรื่องที่ให้น่าคิด ถ้าอัปเดตเข้ามาแทน Camera Repair Drone นะครับผมมันก็มีความเป็นไปได้ค่อนข้างสูงนะครับหรือจะมาในรูปแบบให้สุ่มฟรีนะครับเพราะให้สุ่มฟรีณปัจจุบันมีตัวล้างสถานะหรือว่าตัว support แค่ตัวเดียวเท่านั้น นั่นก็คือ Medic นะครับอยู่ระดับ Epic จะถูกอัปเดตเข้ามาเป็นระดับ Legendary หรือว่า Mythic มันก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันณตรงนี้นะครับแต่อย่างไรก็ตามครับเพื่อนๆลองฟังความสามารถของเขากันก่อนนะครับและลองเอาไปพิจารณากันดูว่าจะถูกอัปเดตเข้ามาในรูปแบบให้สุ่มฟรี หรือเป็นตัว Exclusive ขายในช็อปนะครับความสามารถของเจ้า Speaker Repair Drone เนี่ยค่อนข้างแตกต่างจากตัว support ที่มีอยู่ครับไม่ว่าจะเป็น Camera Repair Drone หรือ Medic ก็ตามครับผมเป็นตัวล้างสถานะเหมือนกันแต่เจ้า Speaker Repair Drone ตัวนี้มันจะสามารถเคลื่อนที่ได้ นั่นหมายความว่ามันจะมีความสามารถคล้ายๆกันกับเจ้า Spider ที วี ที่เป็นประเภท Movable นะครับผมอาจจะเป็น Movable ตัวเดียวภายในเกมก็เป็นได้ที่สามารถล้างสถานะได้ และก็เป็น Movable ได้นะครับไม่แน่ใจว่าความสามารถอื่นๆ นอกจากจะช่วย support แล้วเนี่ยจะช่วยโจมตีได้หรือเปล่านะครับจะเหมือนกันกับเจ้า Camera Repair Drone ไหมนะครับแต่ผู้พัฒนากล่าวเอาไว้ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าจะถูกอัปเดตเข้ามาให้มันแตกต่างจากตัว support ที่มีอยู่นะครับผมเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยนะถ้าเราพูดกันตามตรงเลยนะครับ unit ที่ถูกอัปเดตเข้ามาใหม่ๆเนี่ยมันก็ไม่ได้ต่างจาก unit เก่าๆมากนะครับแตกต่างกันแค่ character ความสามารถก็คล้ายๆกันนะครับผมผู้พัฒนาเขาจะค่อนข้างโฟกัสในเรื่องของตรงนี้ในช่วงพักหลังๆมานี้เพราะว่ามันมีหลากหลายประเด็นนะครับผมจะไม่พูดถึงกันแล้วกันนะ เราจะโฟกัสกันแค่ Toilet Tower Defense อย่างเดียวนะครับเพื่อนๆก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมความสามารถ Support แบบ Movable เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ unit ตัวที่ สอง ที่จะถูกอัปเดตเข้ามาครับผม Duo Base Speakerman ครับ ผู้พัฒนาเขาไม่ได้ให้ดูรูปนะครับ เพื่อนๆคิดว่าน่าจะสร้างโมเดลยังไม่เสร็จมีเพียง reference ให้ดูเฉยๆนะครับผมก็จะเป็นการถือไม้เบสบอลคู่แบบนี้เลยนะครับ ก็จะเหมือนกันกับเจ้าตัว Base Speakerman ที่อัปเดตเข้ามาใน episode ที่ หกสิบเก้า part หนึ่งนะครับ แต่จะมาในรูปแบบของระดับ Legend นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วความสามารถเนี่ยก็จะเหนือกว่าเจ้า Base Speakerman นะครับ อาจจะเป็นแบบ เอ โอ อี ไหมในส่วนของตรงนี้ผมไม่แน่ใจนะเพื่อนๆ เพราะว่ามันใช้ไม้เบสบอลเนี่ยมันก็มีความเป็นไปได้นะว่าผู้พัฒนาเขาจะทำให้แบบเป็น เอ โอ อี หรือเปล่าไม้เบสบอลคู่อะไรแบบนี้ก็ต้องมาดูกันนะครับว่าอัปเดตเข้ามาจริงๆ จะมีความสามารถแบบไหนนะครับแต่ว่า unit ของเขาเนี่ยน่าสนใจนะครับผมยังไม่ได้รีวิวเลยนะเจ้า Base Speakerman แต่ว่าเอาไปลองใช้แล้วเพื่อนๆดู damage ดิ damage หนักมากๆครับผมอัพ max สี่พัน ครับแต่ก็มีข้อเสียอยู่ข้อเสียในเรื่องของ cooldown cooldown นานมาก สอง วิเนี่ยไม่เพียงพอต่อการต่อสู้นะครับมันเป็นตัวแบบใช้ไว้ดักบอสอะเพื่อนๆระดับ epic เนี่ยไว้สู้ในโหมดที่ไม่ใช่ Nightmare นะครับเป็นโหมด medium อะไรแบบเนี้ยใช้งานได้ดีครับสำหรับ epic ตัวนี้ครับผมอ้าวได้กล่องมาฟรีเฉยเลยอยู่ครบชั่วโมงครับถัดมาสำหรับ unit ตัวที่ สาม ที่จะถูกอัปเดตเข้ามาครับ Laugh Cameraman Laser Gun ไม่มีรูปให้ดูอีกแล้วนะครับผมผู้พัฒนาน่าจะยังผมว่าสร้างเสร็จแล้วแหละอันเนี้ยเพราะว่าเห็นขึ้นหน้าปกอยู่นะครับแต่แค่เก็บไว้เป็นความลับในส่วนของตรงนี้นะครับผมก็จะเหมือนกันกับเจ้า Cameraman Laser Gun เลยที่ถูกอัปเดตเข้ามาใน episode ที่ หกสิบเก้า part หนึ่ง ผมเพิ่งรู้นะว่ามีตัวนี้ด้วยเพื่อนๆให้สุ่มฟรีนะครับแค่เราจะต้องรอรอบคนส่วนใหญ่เนี่ยไม่รู้หรอกนะครับผมเชื่อเหอะเพราะว่าเรามาโฟกัสกันตรงนี้มากกว่านะครับผมโฟกัสที่อีเวนต์นะครับก็เลยไม่ได้สนใจอะไรมากนะครับผมก็เพิ่งรู้ว่ามี unit ตัวนี้ตอนที่ผู้พัฒนาเปิดรูปให้ดูเอ้ามี unit ตัวนี้ด้วยเหรอ ผมไปอยู่ไหนมาเนี่ย โดยปกติแล้วเราจะใส่ใจหรือโฟกัสกันที่อีเวนต์มากกว่านะครับ จึงทำให้ใครหลายๆคนรวมถึงตัวผมเองด้วยนะครับ มองข้ามใน unit ตัวนี้ไปนะครับผมจริงๆแล้ว unit ตัวนี้ก็น่าสนใจนะ เพราะว่าเขาเป็นระดับ Legendary นะครับ ส่วนเจ้า Laugh Cameraman Laser Gun เนี่ยเพื่อนๆถูกอัปเดตเข้ามาก็น่าจะเป็นระดับ Legendary เหมือนกัน แต่ว่ามาในเวอร์ชันอัปเกรด เพื่อนๆจำ unit ก่อนหน้านี้ได้ใช่ไหมครับผม นั่นก็คือเจ้า Dark Speakerman นะครับ ถูกวิวัฒนาการมาเป็น Jetpack Speakerman นะครับ ถ้าให้พูดกันแบบตามตรงเลยก็คือเป็นร่างวิวัฒนาการจาก Dark Speakerman นั่นแหละนะครับ มีความสามารถที่โหดกว่า Dark Speakerman นะครับ จะมาในรูปแบบประมาณนี้เลย คล้ายๆกันนะครับ ไม่ใช่ Mythic อย่างแน่นอน เพราะว่าความสามารถเนี่ยไม่น่าจะเทียบเท่าระดับ Mythic ได้นะครับ แต่ว่าต้องดูกันอีกทีนึงนะ บางครั้งอาจจะมาในรูปของ Mythic ก็เป็นได้นะครับ ผู้พัฒนาเขาก็คิดอยู่ว่า เอ๊ะ อัปเดตเข้ามาจะมาเป็นระดับ Legend หรือว่า Mythic ดี เพราะว่า Mythic ปัจจุบันเรามานั่งนับกันเนี่ย ก็มีน้อยอยู่นะเพื่อนๆ ประมาณ ห้าหก ตัวเองมั้ง ถ้าเรานับกันแบบจริงๆจังๆ Mythic ที่ให้สุ่มฟรีนะ น่าจะมีประมาณ ห้า ตัวนะครับ ถ้าผมนับผิดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ถัดมาเป็นเรื่องของการปรับเปลี่ยนโมเดลนะครับ อย่างที่สี่นี้ จะมีการปรับเปลี่ยนโมเดล unit ใหม่ รวมไปถึงแก้ไขบั๊กต่างๆที่เกิดขึ้นภายในเกมนะครับเพื่อนๆเราจะสังเกตเห็นได้ชัดเจนถ้าเราเข้าไปเล่นบ่อยๆนะครับจะมี unit bug บ้างมีการใส่ตำแหน่งสลับกันบ้างอันเนี้ยถ้าจะแก้คือมันต้องแก้หมดเลยไงเพื่อนๆและอีกอย่างหนึ่งมันค่อนข้างยากผมเข้าใจเขาอยู่นะใส่เลขสลับกันในส่วนของ cooldown เนี่ยเพราะฉะนั้นแล้วผู้พัฒนาจะต้องหาเวลาแก้ไขในส่วนของตรงนี้ถัดจากนี้แหละนะครับก็จะกลับมาเป็นปกติแล้วนะครับผมถัดมาคืออีเวนต์คริสต์มาสจะถูกนำออกไปเมื่อไหร่คำตอบคือเร็วๆนี้ครับเพื่อนๆจะถูกนำออกไปประมาณวันที่ ห้า มกราคมตามผลโหวตใน Discord เลยนะครับเดี๋ยวคุณอีวานเนี่ยเขาจะขึ้นเวลาให้นะครับเพื่อนๆเวลาน่าจะอยู่ประมาณตรงนี้มั้งหรือไม่ก็ตรงชักโครกตรงกลางน่าจะอยู่ตรงกลางชักโครกนะครับเพื่อนๆก็ลองสังเกตดูนะสองที่ถ้าไม่ได้อยู่บนนี้ก็อยู่บนชักโครกนะครับเวลานับถอยหลังสำหรับการสิ้นสุดอีเวนต์ครับผมเพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้แลกของรางวัลต้องรีบแลกนะครับผมแลกเก็บไว้นะก่อนที่อีเวนต์หมดถ้าอีเวนต์หมดแล้วเรายังไม่ได้แลกแต้มเราเหลือเนี่ยเรียบร้อยเลยนะครับผมแนะนำ trick ให้ก็แล้วกันนะครับถ้าแต้มมาเหลือแบบหลักร้อยแลกเป็น lucky boost หรือว่าจะเป็น coin boost ก็ได้นะครับแต่ของผมเนี่ยเน้นไปที่ coin boost การฟาร์มเหรียญเป็นหลักนะครับเพราะว่า lucky boost เนี่ยจริงๆสิบขวดมันก็เหลือเฟือแล้วเราไม่ได้สุ่มบ่อยขนาดนั้นนะครับและก็ตามมาด้วย Firework Hunt นะครับจะถูกนำออกไป สอง สัปดาห์ต่อจากนี้ผู้พัฒนาให้เวลาอีก สอง สัปดาห์นะครับใครที่ยังไม่ได้เก็บก็ต้องเร่งมือกันหน่อยแล้วนะครับผมหลักๆเลยจะยากตรงนี้แหละนะครับเพื่อนๆอันสุดท้ายจะยากสุดสำหรับไอเทม ยู จี ซี เพราะว่าเราจะต้องใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงในการเข้าไปเก็บตามด่านต่างๆนะครับผมแต่ว่าผมได้ทำคลิปวิดีโอไว้แล้วนะเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้ดูนะครับลองย้อนกลับไปดูได้นะครับผมได้สรุปมาให้แล้วทุกจุดที่มีณตรงนี้นะครับสำหรับจุดเกิดดอกไม้ไฟได้บอกไปครบหมดแล้วครับแล้วก็โหมด Endless ที่ใครหลายๆคนรอคอยนะครับจะถูกอัปเดตเข้ามาวันที่ สิบ หรือไม่ก็ สิบห้า มกราคมนี้นะครับผมผมรอมานานมากเลยนะโหมด Endless เนี่ยมันช่วยในการฟาร์มได้เยอะเลยนะครับผมโดยปกติแล้วระวัง unit สิ้นสุดก็จะ wave ที่ประมาณ สามสิบ กว่าๆนะครับถ้าเราไปเล่นในโหมด Nightmare ณปัจจุบันถ้าเพื่อนๆใช้ unit ดีๆนะครับอย่างเช่น Force ดี เจ Speakerman นะที่เหลือเราก็แค่รอเวลานะครับแต่ถ้าเป็น Endless เนี่ยโอเคเลยเราจะได้ฟาร์มกันแบบสบายๆสักทีนะครับผมเพื่อนๆสำหรับการอัปเดต หกสิบเก้า part สองนี้จะถูกอัปเดตเข้ามาเร็วๆนี้นะครับน่าจะประมาณวันที่ ห้า ผมใช้คำว่าน่าจะนะเพราะว่าตัวผู้พัฒนาเองก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่าจะอัปเดตวันที่เท่าไหร่นะครับแต่ถ้าอัปเดตเมื่อไหร่จะขึ้นเวลานับถอยหลังตรงนี้ไว้ให้พร้อมกับหน้าเกมเพื่อนๆก็จะทราบโดยทันทีนะครับผมว่าจะถูกอัปเดตเข้ามาเมื่อไหร่นะครับแต่เร็วๆนี้แหละนะครับผมไม่เกินหนึ่งสัปดาห์แต่ว่าโดยปกติแล้วมันจะต้องทิ้งเวลาห่างจากอัปเดตที่อัปเดตเข้ามาเนี่ยประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับเตรียมพร้อมก่อนอัปเดตใน หกสิบเก้า part สองก็มีประมาณนี้ครับก่อนจากกันไปฝากกดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กันด้วยนะครับ